สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมถ่ายคลิปเกี่ยวกับ เป็นคลิปที่2ต่อจาก วันคลิปแรกนะฮะ เป็นคลิปที่จะพูดถึง เกี่ยวกับเรื่องที่ผ่านมา เมื่อที่แนะนำไปบ้างแล้วเมื่อวานนี้นะฮะ วันเด็กนะฮะ คือ ผมยงยโสธรหรือประยงบุญสารนี่ครับ อยากจะขอแนะนำเพิ่มเติมสักนิดหน่อย ว่าเพื่อท่าน ที่มาชมโดยที่ไม่รู้จักพื้นเพผมมาก่อน จะอาจจะไม่เข้าใจว่าผมมีความเป็นมายังไงที่ว่ามีประสบการณ์หลากหลายเนี่ยนะ จากวัยเด็กจนมาสู่วัย ผู้อาวุโส ก็คือว่า ผม เกิดอยู่ที่จังหวัดยโสธรบ้านโศกน้ำขาวตำบลห้วยแก้งจังหวัดยโสธรนะครับ อำเภอกุดชุม จะเป็นเด็กบ้านนอกครับ หลังจากผมจบป.4 อายุ 11 ย่าง 12 ปีพ่อก็ให้บวชเรียน พ่อแม่ให้บวชเรียนแต่ก็ส่งไปให้ไปอยู่ในสำนักเรียนในจังหวัดยโสธรที่เป็นวัดทุ่งสว่างชัยภูมิไปเรียนนักธรรมตรีโทเอกนักธรรมตรีโทเอกนะฮะ เป็นเณร คือผมเป็นลูกชาวนาที่ไม่เคยทำนา ไม่เคยไถนาสักแปลงเดียวนะฮะ ก็ไปบวชเรียนนะครับ บวชอยู่12 ปี โดยไปเรียนสำนักต่างๆย้ายไปตั้ง7 วัดซึ่งผมจะไม่พูดรายละเอียด บวชเป็นเณรอยู่9 ปี บวชพระอีกต่ออีก3 ปีรวมเป็น12 ปี จนกระทั่งอายุ24ในช่วงนั้นก็เรียนหนังสือไปเรื่อยละฮะ เรียนบาลีมัธยมได้จบมศ.3 สมัยนั้นเขาเรียกมศ.3 และในช่วงนั้นก็เรียนเขียนจะฝึกเขียนหนังสือไปด้วย จากนั้นนะฮะ ผมไปเป็นครูนั้นโรงเรียนราชอีก3 ปี ต่อมาก็เข้าไปเรียนรามคำแหงแล้วก็ ไปทำงานหนังสือพิมพ์ที่ผมชอบอีกอยู่ในกรุงเทพอีก จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลาปี 2516 มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญและมีการเลือกตั้งแต่ผมลงเลือกตั้งสมัครเป็นสสจังหวัดยโสธรในอายุเมื่อ 27 ปีได้รับเลือกตั้งเป็นสสรุ่นแรกของจังหวัดยโสธร เป็นอยู่เกือบปีครับขาดอยู่แค่10 วันมีการยุบสภาบ้านเมืองไม่ปกติผมก็หลบลี้หนีภัยเข้าไป ร่วมต่อสู้กับขบวนปฏิวัติในป่าหรือว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ที่ภูพาน ไปดำเนินการต่อสู้ในเส้นทางนั้นน่ะอยู่7 ปีเกือบ7 ปีครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น ก็ คือครับ ก็ ทั้งการต่อสู้ทางการเมืองแล้วก็การเขียนก็ไม่ได้ทิ้งนะฮะ นั่นคือพื้นเพของผมนะครับ หลังจากออกจากป่าในปี 2525 ก็มาอยู่กับ ภรรยาครับที่จังหวัดระยองภรรยาผมเป็นข้าราชการครูครับ สอนอยู่ที่โรงเรียนตะพงนอกนะฮะซึ่งเป็นโรงเรียนประถมและก็มีโรงเรียนมีขยายโอกาสเป็นมีมัธยมด้วยถึงมัธยมต้นในระยะแรกนะครับ นี่คือชีวิตของผมปัจจุบันก็อยู่ที่ระยองครับอยู่ที่นี่แหละสวนที่ผมถ่ายทำเนี่ย ในพื้นที่อาณาเขตเล็กๆเนี่ยถูกกักตัวเองไว้อยู่ในตรงนี้ ตอนนี้ก็ ต้องพูดถึงเรื่องโควิดหน่อยนะครับ ไอ้ตัวโควิดเนี่ย ไวรัสโควิด -19 หรือว่าโควิด -19 ที่เป็นรอบ 2เนี่ยมันทำให้เกิด รัฐบาลนะฮะ ประกาศไม่ให้จัดงานวันเด็กซึ่งคือต้องจัดขึ้นเมื่อวานนี้วันเสาร์ที่ 9 มกราคม 2564 เนี่ย เยาวชนเด็กทั้งหลายเด็กอนุชนก็เลยไม่ได้มีงานวันเด็ก ได้จัดงานวันเด็กนะครับก็เข้าใจกันได้ว่าเพื่อป้องกันเป็นเรื่องที่จำเป็น เหมือนกับทุกอาชีพทุกวงการเราต้องช่วยกัน เพื่อเซฟชีวิตของพวกเราให้เสียหายน้อยที่สุด นะฮะทีนี้ผมอยากจะย้อนพูดถึง ความสำคัญของคำขวัญวันเด็กสักเล็กน้อย เมื่อวานนี้ผมได้พูดถึงว่า ในยุคหลัง 2500 ยุคนั้นนะที่ มีนายกรัฐมนตรีเป็นทหารเริ่มจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เมื่อท่านถึงอสัญกรรม จอมพลถนอมกิตติขจรก็มาบริหารบ้านเมืองต่อ ในช่วงนั้นมีคำขวัญครับ คำขวัญในยุคนั้นก็คือจงทำดีมีศีลธรรมถือความสัตย์ ทั้งขจัดความโลภและโกรธหลง นะผมจำได้ขึ้นใจเลย ที่ผมอยากจะพูดถึงความสำคัญก็คือว่า คำขวัญวันเด็กแห่งชาติเนี่ยมีมาทุกปี มีมาทุกปีนะครับจนกระทั่งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็มีคำขวัญออกมาเหมือนกัน ที่ผมอยากจะพูดก็คือว่า คำขวัญวันเด็กนี่นะครับที่ท่านกำหนดแต่ละปีเนี่ย ถือเป็นคำขวัญมีความสำคัญมาก มีความสำคัญมากนะครับ ไม่ใช่คิดแต่คำหรูๆคำเพราะๆหรือ ข้อคิดข้อเห็นอะไรต่างๆด้วยคล้ายๆว่า เป็นแนวทางให้เด็กเนี่ยนะได้ยึดถือ ได้เป็นเข็มทิศในการดำเนินชีวิตเพื่อปลูกฝังเด็กของเราให้เป็นคนดี แต่ว่าข้อสำคัญที่สุดคือ ตัวผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้ครับผมไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร ต้องทำตามคำขวัญนั้นด้วยนะครับ สมมติว่าจงทำดีมีศีลธรรมถือความสัตย์ ทั้งกำจัดความโลภและโกรธหลงอะไรแบบนี้ ตัวผู้นำนั้นต้องทำอย่างนั้นด้วย ไม่ใช่ว่าเด็กท่องจำคำขวัญเช่นนั้นได้อย่างผมจำคำขวัญได้นี่แต่ว่าเมื่อพิจารณาดูแล้วผู้นำไม่ได้เป็นแบบนั้นผมไม่ได้พูดถึงใครนะ ดังนั้นจึงต้องให้ความสำคัญกับเด็กจริงๆนะครับนี่คือความสำคัญของคำขวัญ ผมจะพูดถึงอย่างหนึ่งก็คือว่า เมื่อวานผมพูดถึงจินตนาการของเด็ก ไอ้จินตนาการของเด็กเนี่ย สำคัญมาก จินตนาการของเด็กความคิดความฝันของเขาเนี่ย ของ เด็กอายุ5 ขวบ6 ขวบ7 ขวบเริ่มเรียนรู้โลก เรียนรู้โลกคือรู้สังคมรอบข้าง โลกของเด็กบ้านนอกอย่างผมในยุคก่อนก็คือเพื่อนบ้านก็คือโรงเรียนก็คือวัด ก็คือครอบครัว สิ่งเหล่านี้จะหล่อหลอม เด็กให้เป็นอย่างไรก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมเหล่านี้จึงมีความสำคัญมาก จึง จินตนาการของเด็กเนี่ย ความคิดของเด็กในวัย7 ขวบนี่ ยังเป็นวัยบริสุทธิ์ ท่านพระยาอนุมานราชธนนะครับ ท่านเขียนหนังสือ นี่ครับศาสตราจารย์พระยาอนุมานราชธนเนี่ย นักปราชญ์ของแผ่นดินเป็น นักวรรณคดีดีเด่นของโลกที่ประกาศโดยองค์การยูเนสโกนะฮะ ในรอบท่าน100 ปีนี่ฮะ ท่านพูดถึงว่า เด็กวัย7 ขวบนี่ฮะมีสัญชาตญาณคล้ายๆกับ สิ่งที่บรรดาบัณฑิตทางกวีหรือศิลปินนี่พึงมี คือมีอารมณ์สะเทือนใจที่บริสุทธิ์ ที่แสดงออกมาที่เหนือกว่า ที่บุคคลที่มีวุฒิภาวะสูงแล้ว ก็เห็นอะไรก็ไม่ได้สะท้อนออกมาก็มีการ มีกรอบมีอะไรขึ้นมาอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจินตนาการตรงนี้จึงสำคัญอย่างยิ่งฮะ จินตนาการของเด็กนะฮะ จึงต้องส่งเสริมกันนะครับ ผมอยากพูดถึงตอนท้ายเนี่ยฮะ สักเล็กน้อยเพื่อคลิปหน้านะฮะคลิปที่3นี่คือ เมื่อวันที่25 26 ธันวาที่ผ่านมาเนี่ย ผมปี63ที่ผ่านมาผมได้ไปร่วมงาน วันเกิดครบรอบ90 ปีของนักเขียนอาวุโสผู้มีผลงานดีเด่น และก็เป็นศิลปินแห่งชาติคือท่าน คำสิงห์ศรีนอกหรือลาวคำหอมที่ไร่ปากช่อง แล้วหลังจากนั้นผมก็ไปพบปะกับ คนรุ่นลูกรุ่นหลานที่เขาเป็นศิลปิน อยู่แถววังน้ำเย็นอำเภอวังน้ำเย็นสระแก้ว ในงานเลี้ยงสังสรรค์เลี้ยงงานเลี้ยงวันเกิดของ ลูกหลานคนหนึ่ง เขาสนใจเรื่องการเขียน เขาบอกว่าเขาอยากเขียนหนังสือ และก็ให้ผมแนะนำด้วยว่าจะเริ่มต้นยังไงการเขียนเนี่ย ตรงสิ่งนี้แหละเพราะผมได้พูดถึงเรื่องนวนิยายคำอ้ายของผมแล้ว ผมก็จะถือโอกาสเนี่ยเพื่อพูดถึงสิ่งนี้ ในคลิปที่3กันแล้วกันนะครับ เพราะว่า เพื่อ เหมือนตอบโจทย์นะตอบความต้องการ คือรุ่นลูกรุ่นหลานอายุ36ปีคนนี้นะเขาบอกว่าลุงผมจะเขียนหนังสือลุงเขียนชีวิตผมได้ไหมลุงอยู่นี่อยู่บ้านนั่นบ้านเขานะอยู่ทุ่งนาชายทุ่งลุงมาเขียนเรื่องชีวิตของพวกผมนะชาวชุมชนชาวเนี้ยให้ผมเป็นตัวละครตัวหนึ่งอยู่ในนั้นด้วย ผม ก็เอาโจทย์นั้นมานะว่าผมจะเล่าเรื่องนี้จากประสบการณ์ของผมเป็นประสบการณ์เฉพาะตัวนะ เพื่อเป็นเรื่องต่อไป เป็นคลิปต่อไปนะฮะ ก็เจ้าวนเวียนอยู่เรื่องนี้แหละครับคือมันจากวันเด็กเนี่ยฮะมันจะเกี่ยวข้องกับวันครูซึ่งทั้งการเป็น เด็กผมเป็นเด็กมาทั้งการเป็นครูผมก็เคยเป็นครูมา3 ปีดังนั้นก่อนจะถึงวันที่16 มกราคมที่เป็นวันครูนี่ก็แค่วนเวียนอยู่เรื่องนี้นะเรื่องสองเรื่องนี้นะครับเด็กกับครูครูกับเด็กเนี่ยครับกับโรงเรียนเนี่ยนะซึ่งเป็นสิ่งใกล้ตัวที่ของผมที่สุดเพราะว่าภรรยาผมก็เป็นอดีตข้าราชการครู ก็อยู่บ้านพ้นครูอย่างนี้แหละครับ วันนี้คงจะทักทายหรือเล่าเพียงแค่นี้นะครับก็ขอบคุณ เพื่อนมิตรและท่านผู้ชมที่ติดตามใน เทปแรกคลิปแรกนะครับ สวัสดีครับ